ขณะที่ถ้าเกิดว่าคนที่ไม่ชอบปลูกผักเอง มีอันอื่นไหมฮะที่เราจะเสนอที่เราจะเสริมให้กับทางด้านผู้ต้องขังเป็นตัวเลือกบ้าง ช่างอื่นมีไหมฮะนอกจากในการทำเกษตรสวนครัวแล้วเนี่ยฮะท่านรองครับ
ครับต้องเรียนอย่างนี้ครับเรามีแทบจะทุกสาขาวิชาชีพ
ครับ
ข้างในนะครับไม่ว่าเรามีโครงการอื่นๆนะครับที่น่าสนใจอย่างเช่นโครงการ เลี้ยงสุนัขเพื่อ พัฒนาพฤตินิสัยผู้ต้องขังนะครับอันนี้เป็นนโยบายของต้องเรียกว่าเป็นนโยบายของท่านนายกรัฐมนตรีที่ส่งมาถึงกรมราชทัณฑ์นะฮะ
ครับ
เราวัดผลยังไงนะครับคือ ท่านผู้ชมอาจจะงงว่าสุนัขมาช่วยอะไรนะต้องเรียนว่า
อืม
สัตว์เนี่ยนะครับสามารถที่จะทำให้จิตใจคนเราเนี่ย
ฮะ
อ่อนโยนลงได้นะครับ
อืม
ก็ มีการนำสุนัขเนี่ยเข้าไปให้เรือนจำนะครับให้ผู้ต้องขังเนี่ยเลี้ยง นะครับทีนี้เนี่ยผมก็ ตอนแรกก็คุยกันว่าเอ๊ะแล้วเราจะวัดผลยังไงนะครับก็เลยมีการคุยกันว่าเราก็ต้องวัดผลจากเอากลุ่มผู้ต้องขังที่อยู่ข้างในแล้วเนี่ยยังกระทำผิดซ้ำอย่างเช่นกระทำผิดวินัยเช่นบางทียังมี
ฮะ อืม
เรื่องราวชกต่อยกันนะครับทะเลาะวิวาทกัน
ครับ อา
อันนี้ก็ต้องถูกลงโทษถูกไหมฮะถูกลงโทษบางทีก็แล้วแต่ระดับของความผิดนะครับถ้าแค่นิดหน่อยก็อาจจะแค่ตัดการเยี่ยมถ้ามากมากหน่อยก็อาจจะมีการแยกการขังนะครับทีนี้เนี่ยเราก็เลยเอากลุ่มผู้ต้องขังกลุ่มนี้ที่กระทำผิดซ้ำๆเนี่ยมาเข้าร่วมโครงการให้เลี้ยงสุนัขนะครับตอนนี้อยู่ระหว่างการดำเนินโครงการและเดี๋ยวพอตอนท้ายเราก็จะวัดผลดูว่ากลุ่มผู้ต้องขังกลุ่มนี้เมื่อ
ครับ โทษหนักขึ้น อืม อืม
เข้ามาอยู่กับ ได้มีโอกาสสัมผัสได้เลี้ยงสัตว์
ฮะ
ได้ดูแลได้อะไรเนี่ยนะครับ
ฮะ
จะมีสภาพจิตใจที่ดีขึ้นหรือเปล่านะครับยังกระทำผิดวินัยหรือเปล่านะครับตรงนี้เราต้องมารอดูกันครับ
อืม